ครับต่อไปนี่เป็นค่าวครับเรื่องละครบนโลกไอ้ล่ะละครบนโลกเป็นอย่างไร โลกแก่นมนใสหมุนไปรอบทิศก็เหมือนชีวิตของคนเหมือนกัน มนุษย์ลุ่มฟ้า ตัณหาตาหันเกิดมาถึงวันตายกันจูนาบ่ว่าไฟใด เปิ้นเข้าสู่คาโลกคือมายาลิงน้อมมีการแสดงหน้าที่พร่ำพร้อม ตามกำหนดต้องไฟมันชีวิตมนุษย์ในโลกสงสารเป็นไปตามทางพระพรหมขีดแต้ม หล่องามข่าวสูงตุ้ยกำดำแลจะกำหรือแบบ่ฮู้จะตาคนเฮาไฟจักลวงรู้ บ่มีสักผู้คนใดฮู้แต่วันเกิดบ่ฮู้วันตายอยู่ไปกินไปตึกในตึกหัน จะตายิงใจ ภายในขีดคันก่อนเข้าสู่คันแห่งต้องพระพรหมสวรรค์กำหนดไว้พร้อม จากลงสู่ห้อง ต้องขันอยู่ขมอมป้อเจ็ดวันประมาณ แล้วเขาก็ดันยังต้องแม่เจ้าก่อนมาเป็นคนวิญญาณอยู่เฝ้าปอมฝนปอมลมเมฆฟ้า จุติขอดตนลอยวนวัดตาเข้าสู่ถ้ำฟ้าฝ่าบังเหมือนน้ำมันคน บ่มในถ้ำหนังฮอดถึงเจ็ดวันวิญญาณก็ตั้งผู้แทนย่าแทน กำแขนจอดจำมาจี้แจงแปลงทำก่อนนั้นเป็นตอมใสใสใบ เป็นต้อมใสใสในไส้แม่ฮับ จี้แจงแปลงทำก่อนนับเป็นต้อมใสใสในไส้แม่ฮับเพียบน้ำสวยจีนแดงแดงปู่ย่านั่นแล้วจ้างก็จ้างแปลงลงสู่เมืองแมน สองแทนเปิ้นสร้างลูกจากสวรรค์เนี่ยตามเปิ้นจ้างพระของพระพรหมทันไทย เหมือนคนเลี้ยงงัวปล่อยกินและใส่ไปตามตรงกว้างล้อมขาแล้วแต่ชีวิตกับดวงชะตาที่กำหนดมาเสาะหากินสร้าง ห้องชะตาดี บ่มีบินบางเป็นไปตามกรรมเปิ้นกึกขีดเส้นสมหวังยะยังยังเกิดบ่มีขินข้องมองได้มีเงินล้นฟ้า มากนักเหลือหลายกินคายกินคายควงไปบ่เสียงจับใส่บางคน ทุกจนหมดเกี้ยงจะตาขีดเอียงบ่ตัดหากินลายใดก็ขีดก็กลับหลังจนพอดานบาปองเตียวหาเตียวเสาะ ยำในบ่อทองขึ้นกองล่องกองหน้ามองสาบให้ ลา พ่องหล่อพ่องงามไฟหันไข่ได้พ่องยังทันไฟกำมีพ่องสูงพ่องขาว ต่ำยาวกำกี้หูกลางตาลีเอวเหลืองบางพ่องงอนงก คอต่อหยิบเหลืองก้นแง่นคอเอิมเขี้ยวเขินปากสุม พ่องหิมปากบาง ปกฟันบ่อกุมห้องว่าเขี้ยวสูนกะงะ แข้งกงขาขอนตาปอนเนิบนะ ตาอย่างหมาน้อยหิงไฟองกะบ่พร้อมย้อนว่ากำลายแสดงกันไปตามที่เปิ้นสร้างฟ้องขี้ไข่หัวฟ้องกลัวฟ้องยานใจดูดันต่อตาบางฟ้องหัววุยบางพลอยหัวจ้า พ้องเป็นขี้ข้าเปิ้นหวานพ้องเป็นตำรวจครูบาอาจารย์พ้องมีกูกรรม บางพ้องขึ้นเท่า บางวันไข่หัวบางวันก็เศร้า แล้วแต่คนเฮาจะฮู้ละครโลกฉายเป็นไปตามจู้ ดังคนเล่าโอเปรียบกรรมพ้องจื่อบุญโรยตุกมหาปางพ้องจื่อบุญธรรมใจสามสวกไม่ พ้องจื่อบุญยังตายกรรมล่วงได้บ่สมกับไว้หนุ่มน้อยพ้องจื่อสมใจ ยะใดก็ป้อยบ่สมไฟห้อยสักลายจื่อบุญเย จื่อบุญนักยังถูกฆ่าตายพ้องจื่อว่าไฟใจเย็นเสียงหันพ้องจื่อหมื่นแสนตุกยากปักกัน บ่มีสตังบาทแบงพ้องจื่อสุขใจให้สุดปีแรง ทุกใจว่าอันตึงวันพ้องจื่อว่ามิตรเปื้อนตึงบ่ตามไผบ่คบยำหมายังบ่ไกล พ้องจื่อว่าเย็นใจยังห่อนไม่พ้องจื่อว่าไปยังคาน พ้องจื่อกาหารกลัวยังกลัวสตานปอบ่ออกบ้านออกเมืองจื่ออายจื่อปัน จื่อลาถึงเขียมคนด่าถึงเมียง จ้างเตรียมมาอ่างบ่ห้าปันตาย แม่นก่อว่าอันว่าอายบ่คำเขาเตะคำลานี่หนาเขาด่าจนเละจนว่าจน ว่าจนป้อนาอินดูคนด่าเขาแจ้งมันเรื่องของสูยังเอาจื่อกูไปด่าว่ายออิโลบ่คำอายเนาะบ่ปันตายเนาะบัลลาเนาะ แหมเจื้อหนึ่งกาแปลงนาจอก็เขาเอาเตะนอสัตว์เลี้ยงตึงลำบากใจบ่ดีสักเพียง จับใส่จื่อเสียงต่อกรรมจื่อพันนี่แหละ เขาเอาเตะยังมาฟันไก่ฟันงัวฟันทั่วบ้านควายฟันนี่หนาตึง ไข่จมสามมาตา มาจับตายามจือนี้จะตาคนเฮา บ่เบาหลีกลี ได้จากเก่าจี้ปั่นฟังโลกแห่งความทุกข์ความสุขปนกันไล่เล่าตามกำตามหันเขาอ้าง ทุกบททุกตอนแสดงอยู่สร้างยังมีบทนำตอนท้ายคือว่าความตายยิ่งใจนั้นไซบ่ลบหลีกได้ใกล้กาทำพระไว้ ว่าอานิจจาต้องได้จากลามีกาเต้าอีบุญบาปหาบกรรม บ่ลบหลีกลี่จำเป็นใจนี้ทุกลายละครชีวิตจบฉากคือตายนอนในกองไฟ สลายแตกบางฐานะต่ำสูง มีรถมีบ้านลอยจนตาดำก็แล้วต้องตายเป็นผีบ่กล้ากาดแก้ว สุดแล้วแต่บาปบุญบาปคนจะขึ้นสวรรค์กาปาทุกจมกรรมจากบันดล ถ้าถมหลังนาชีวิตวนเวียนเปลี่ยนฉากเปลี่ยนผ้าตามกำหนดมาโลกนี้ ขอจบข้าวสารได้นำเก้าจี้จบลงเต่าอีก่อนเตอเนอตันเฮย